มุกดาหารชสแถลงข่าวมหกรรมวันออมแห่งชาติ ประจาปี 2568 มุกดาหารชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัดชสอ
เลขาทั้งสามท่านที่เจิมอยู่บนเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อจากนั้น ก็จะได้เรียนเชิญเจ้าหน้าที่หรือเป็นผู้ที่สวมใส่เสื้อวันออม
ร่วมกับจังหวัดมุกดาหารและเขตพื้นที่สหกรณ์สมาชิกชสอภาคตะวันออกเฉียงเหนือภายใต้แนวคิดพลังสหกรณ์ส่งเสริมความมั่นคงทางการออมให้คนไทย
นะครับเท่านั้นนะครับ เพื่อเราจะได้เลขาทั้งสามท่านที่เจิมอยู่บนเวทีเป็นที่เรียบร้อย
มุกเดฮ National Savings Day 2025 The Power of Cooperative Thai Financial Security
แล้ว นะครับ ต่อจากนั้น ก็จะได้เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ หรือเป็นผู้ที่สวมใส่เสื้อวันออมนะครับเท่านั้นนะครับ
ในวันที่ 31 ตุลาคม 2568 โดยนายอนุทินชาญวีรกุล
เพื่อเราจะได้เป็นการรับชม VTR
นายกรัฐมนตรีประธานในพิธี
ของการจัดงานมหกรรมการออมวันออมแห่งชาติซึ่งใช้เวลา
06618 ที่ห้องแก้วกินรีชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ดร.มนูบุญศรีมณีชัย ประธานกรรมการชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นายวีรพงษ์ทองผานายกอบจ.มุกดาหาร กรรมการชสอ พร้อมด้วยสมาชิกสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมุกดาหารร่วมกันแถลงข่าวการจัดงาน
ในวันนี้ เราจะได้เห็นภาพของความยิ่งใหญ่ในมหกรรมวันออมแห่งชาติและสมานธรรมวิชาการได้รับชมการแสดงในชุดมุกดาหารบ้านเฮานะครับ
มหกรรมวันออมแห่งชาติประจำปี 2568 และการขับเคลื่อนวัฒนธรรมการออมสู่ความมั่นคงของชาติ ดร. มนูบุญศรีมณีชัย
ซึ่ง
ประธานกรรมการชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด
เรา
ชสอ เปิดเผยว่าวันที่ 31 ตุลาคม 2568 เป็นวันออมแห่งชาติ พวกราชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัดร่วมกับจังหวัดมุกดาหารจัดงานวันออมแห่งชาติ มีกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ตี 5:30 กิจกรรมเดินวิ่งปั่นของผู้ที่มาร่วมงานเจ้าภาพหลักคือภาคอีสาน 20 จังหวัดจากนั้นก็จะมารวมกันที่ศาลากลางจังหวัดมุกดาหารในปีนี้พิเศษได้รับเกียรติจากพณท่านอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดมหกรรมวันออมแห่งชาติในปีนี้ ดร.มนูบุญศรีมณีชัยเปิดเผยอีกว่า โดยในช่วงกลางวันมีการเสวนาวิชาการก้าวข้ามกับดักเพื่อให้โอกาสสหกรณ์ไทยให้ยั่งยืนจากนั้นจะเป็นทอล์กโชว์ในการออมมีความสำคัญต่อชีวิตอย่างไรนอกจากนี้ยังมีศิลปินร่วมแสดงประกอบด้วยครูสลาคุณวุฒิตัชชนะชัยและปีใหม่เยาวภาขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารมาร่วมต้อนรับนายกรัฐมนตรีในงานมหกรรมวันออมแห่งชาติ 2568 ที่จังหวัดมุกดาหาร นายวีรพงษ์ทองผานายกอบจ.มุกดาหารกล่าวว่าวันที่ 31 ตุลาคม
สื่อมวลชนทุกท่านครับได้
2568 ชาวจังหวัดมุกดาหารจะได้ต้อนรับสหกรณ์ทั่วประเทศที่จะมาที่มุกดาหารจะได้ต้อนรับทั้งโรงแรมร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวเงินจะไหลเข้ามุกดาหารอยากฝากพี่น้องชาวมุกดาหารอย่าชาร์จราร่าอย่าเพิ่มราคาให้ขายตามปกติหรือมีโปรโมชั่นต่างๆสิ่งเหล่านี้
ซักถามข้อสงสัย เชิญครับ ครับนาย ประธานกรรมการ ครับนี่เป็น
เป็นสิ่งสำคัญที่สุดและในวันเปิดงานจะมีนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในพิธีฝากพี่น้องประชาชนชาวมุกดาหารได้มาร่วมต้อนรับและมาร่วมงานกิจกรรมวันออมแห่งชาติ
กระปุกสีทองสัญลักษณ์ของตึก ชุมนุมสหกรณ์นะครับ
เนื่องจากที่ประชุม International Savings Banks Congress ที่เมืองมิลานได้กำหนดวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันแห่งการประหยัดและการออมของโลก World Thrift Day โดยกำหนดครั้งแรกเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม
อีกท่านหนึ่งครับขอหรือยังครับ
2467 สำหรับประเทศไทยคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่
กระปุกกระทงหรือยังครับ
20 ตุลาคม 2541 ได้มีมติให้วันที่ 31 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันออมแห่งชาติเพื่อส่งเสริมให้คนไทยมีวินัยทางการเงินและสร้างความมั่นคงในชีวิตโดยสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาติ UN ได้กำหนดให้เป็นปีสหกรณ์สากล International Year of Cooperative ในปี 2555 เป็นปีสหกรณ์สากล ครั้งแรกและประกาศให้ปี 2568 เป็นปีสหกรณ์สากลครั้งที่ 2 เพื่อเน้นย้ำถึงคุณูปการของสหกรณ์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมทั่วโลกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัดหรือชสอ.ในฐานะศูนย์กลางของสหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศ
เรียบร้อยนะครับ
1,383 แห่ง
เจ้าหน้าที่หรือเป็นผู้ที่สวมใส่เสื้อวันออมนะครับเท่านั้นนะครับ
ซึ่งมีสมาชิกรวมกันกว่า 3.47 ล้าน
เพื่อเราจะได้ข่าวทั้ง3ท่านที่อยู่บนเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญ
และหัวใจของการขับเคลื่อนการออมภาคประชาชน คือขบวนการสหกรณ์ สถาบันการเงินที่หยั่งรากลึกและเติบโตเคียงข้างสังคมไทยมาอย่างยาวนาน สหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศ คือกลไกสำคัญที่สร้างโอกาสให้คนไทยนับล้านได้เข้าถึงแหล่งเงินทุน และส่งเสริมการออมอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับสมาชิกและครอบครัว ภายใต้แนวคิด พลังสหกรณ์ส่งเสริมความมั่นคงทางการออมให้คนไทย ในจังหวัดมุกดาหาร และเขตพื้นที่สหกรณ์สมาชิกชสอ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงาน มหกรรมวันออมแห่งชาติ ในวันแม่โขง Savings Run and Ride 2025 เพราะสุขภาพที่ดีคือรากฐานของการออมที่ยั่งยืน ต่อด้วยเวทีแลกเปลี่ยนความรู้และวิสัยทัศน์ ในการสัมมนาวิชาการ และเสวนาทอล์กโชว์สุดพิเศษ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนอนาคตการออมของไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน และเฉลิมฉลองค่ำคืนแห่งความสำเร็จ ในงานเลี้ยงสังสรรค์และมอบรางวัล Cooperative Power Night เพื่อเชิดชูเกียรติองค์กร และสร้างเครือข่ายสหกรณ์ให้แข็งแรง นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการและกิจกรรมที่น่าสนใจ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ท่านวีรพงษ์ทองผา ท่านผู้มุกดาหารวันนี้มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการมาร่วมแถลงข่าวถึงงานที่มีความสำคัญในวันนี้ นั่นก็คืองานมหกรรมวันออมแห่งชาติประจำปี 2568 นะครับ ก่อนอื่นในนามของจังหวัดมุกดาหารก็ต้องถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณทางชุมนุมสหกรณ์รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ที่ได้กรุณาเลือกพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารเป็น พื้นที่ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ซึ่งพวกเรา
ลาคุณตัชชนะชัย แล้วก็คุณปีใหม่เยาวภานะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องกระบวนการสหกรณ์ แล้วก็โดยเฉพาะสหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศพันกว่าแห่ง นะครับ แล้วก็พี่น้องชาวอีสานร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาร่วมต้อนรับนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ มาร่วมการสร้างประวัติศาสตร์นะครับ มหกรรมวันออมในปี 2568 ในปีนี้ครับ ที่มุกดาหารครับ แล้วพวกเราเจอกันครับ สวัสดีครับ
ครับในฐานะเราเป็นเจ้าของพื้นที่ในวันที่31เรามีความพร้อมขนาดไหนครับ
สวัสดีครับท่าน พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารและก็ สื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ในฐานะที่วันที่ 31 ตุลาคม 2568 ชาวมุกดาหารของเรา จะได้ รับ คนทั่วประเทศ ในกระบวนการสหกรณ์จะมา อยู่ที่ จังหวัดมุกดาหารของเรา แล้วก็ในวันนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด พี่น้องชาวมุกดาหารของเรา ทั้งโรงแรมทั้งอาหารการกินอะไรต่างๆ ก็จะต้อง เงินจะไหลเข้ามาสู่จังหวัดมุกดาหารของเรา ฉะนั้นสิ่งหนึ่งอยากฝากพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารว่า เรื่องอาหารการกินเหมือนกันโรงแรมเหมือนกันอย่าชาร์จนะครับอย่าชาร์จอย่าเพิ่มราคาให้เป็นปกติหรือลดมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ในวันนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะมาเป็นประธานเปิดงานให้ ก็ฝากพี่น้องชาว จังหวัดมุกดาหาร ทุกๆคน ได้มาร่วมงานกิจกรรมวันออมแห่งชาตินะครับก็ขอฝากพี่น้อง ชาวจังหวัดมุกดาหารแล้วก็ฝากพี่น้องชาวสื่อมวลชนได้ช่วยประชาสัมพันธ์ ให้พวกเรามานะครับให้เรามาร่วมกันมากๆครับขอบคุณครับ